สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคน พบกับครูต่ายกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกครั้งนะคะ สำหรับในวันนี้ เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เพื่อทบทวนในเรื่องของการวัดค่ะ เราจะใช้ Workbook เล่ม 2 นะคะ เล่มนี้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกความยาว โดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานได้ เรามาดูที่หน้า 8 กันก่อนนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วตอบคำถาม เรามาดูที่ภาพนะคะ จากภาพจะเป็นความสูงของเด็ก 5 คนนะคะ นั่นก็คือ แดง ดำ แดน ดุย และ แด้วค่ะ โดยการวัดความสูงครั้งนี้ เราจะใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะ ก่อนอื่นเรามาเขียนจำนวนหน่วยก่อนนะคะ เรามานับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 หน่วย 2 หน่วย 3 หน่วย 4 หน่วย 5 หน่วย 6 หน่วย 7 หน่วย 8 หน่วย และ 9 หน่วย มีความสูงทั้งหมด 9 หน่วยนะคะ จากนั้นเรามาลากเส้นความสูงกันนะคะ เขียนจำนวนหน่วยและลากเส้นไว้ก่อนเลย เพื่อง่ายต่อการตอบคำถามนะคะ หลังจากนั้น เรามาตอบคำถามกันนะคะ ข้อที่ 1 แดง สูงกี่หน่วย ตอบเลยนะคะ ข้อที่ 2 ดำ สูงกี่หน่วย ข้อที่ 3 แดน สูงกี่หน่วย ตอบนะคะ ข้อที่ 4 ดุย สูงกี่หน่วย ตอบเลยนะคะ ข้อที่ 5 แด้ว สูงกี่หน่วย ทั้ง 5 ข้อนี่ง่ายๆมากเลยนะคะ นักเรียนตอบได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย ต่อไปเรามาดูที่หน้า 9 กันนะคะ ดูรูปแล้วตอบคำถามต่อไปนี้ 1 แถบกระดาษเท่ากับ 10 หน่วย อันนี้คือข้อกำหนดของเขานะคะ เรามาดูที่รูปภาพกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องทำอะไรก่อนคะ ใช่แล้วค่ะ เขียนจำนวนหน่วยความสูงกำกับไว้ก่อนนะคะ และเขากำหนดให้เท่าไหร่นะคะ ใช่แล้วค่ะ 1 แถบกระดาษเท่ากับ 10 หน่วย เรามาเริ่มจากล่างสุดเลยนะคะ 10 หน่วย 20 หน่วย 30 หน่วย 40 หน่วย 50 หน่วย 60 หน่วย 70 หน่วย และ 80 หน่วยค่ะ ความสูง 1 ถึง 80 นะคะ ต่อไปเรามาดูที่สัตว์ต่างๆที่นำมาวัดความสูงนะคะ มีอะไรกันบ้าง ก็จะมีเต่า ปู หมี และกวางนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาลากเส้นจากหน่วยความสูงมาหาสัตว์ต่างๆที่เราจะวัดนะคะ ทั้งนี้เพื่อความสะดวกในการตอบคำถามนั่นเองค่ะ เมื่อลากเส้นเสร็จแล้วเรามาตอบคำถามกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 สัตว์ตัวที่สูงที่สุดคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ หมีนั่นเองค่ะ ใส่หมีไปเลยนะคะ หมีสูงประมาณกี่หน่วยคะ อันนี้ในคำว่าประมาณไม่จำเป็นต้องเท่านะคะ แต่มันสูงประมาณ ใช่แล้วค่ะ ประมาณ 80 หน่วยนะคะ เพราะมาตกอยู่ที่ช่อง 80 พอดีนะคะ ข้อที่ 2 สัตว์ตัวที่เตี้ยที่สุดคืออะไรคะ ปูนั่นเองค่ะ ประมาณเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ประมาณ 30 หน่วยนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 สัตว์ตัวใดมีความสูงรองจากหมี อะไรคะ ที่มีความสูงรองจากหมี ใช่แล้วค่ะ ก็คือกวางนั่นเองค่ะ และกวางสูงประมาณกี่หน่วยคะ ใช่แล้วค่ะ 60 หน่วยนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 หมีสูงกว่ากวางประมาณเท่าไหร่คะ เราก็มาดูที่หมีกับกวางนะคะ เปรียบเทียบกันค่ะ หมีสูงประมาณ 80 หน่วย ส่วนกวางสูงประมาณ 60 หน่วย หมีสูงกว่ากวางเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ประมาณ 20 หน่วยนั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 สัตว์ตัวใดมีความสูงมากกว่าปู แต่เตี้ยกว่ากวาง คืออะไรคะ ดูจากแผนภาพเลยค่ะ สูงกว่าปูแต่เตี้ยกว่ากวางก็คือเต่านั่นเองค่ะ ใส่เลยนะคะ เต่าเอาเต่าไม้เอก เต่า เต่าสูงประมาณเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ 40 หน่วย ส่วนกวางสูงประมาณ 60 หน่วย ดังนั้น เต่าเตี้ยกว่ากวางประมาณ 20 หน่วยนั่นเองค่ะ ข้อที่ 6 เต่าสูงกว่าปูประมาณสูงกว่าประมาณเท่าไหร่คะ 10 หน่วยนั่นเองค่ะ ข้อที่ 7 เต่าเตี้ยกว่าหมี เต่าเตี้ยกว่าหมีประมาณเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 ก็คือ 40 หน่วยนั่นเองค่ะ ข้อที่ 8 ปูเตี้ยกว่ากวางประมาณเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ปูเตี้ยกว่ากวางประมาณ 1 2 3 30 หน่วยนั่นเองค่ะ ข้อ 9 และข้อ 10 ครูต่ายให้นักเรียนทำเองนะคะ ข้อ 9 เรียงลำดับ สัตว์ที่มีความสูงมากที่สุด ไปหาสัตว์ที่มีความสูงน้อยที่สุด เขียนได้นะคะ และข้อ 10 เรียงลำดับสัตว์ที่มีความสูงน้อยที่สุด ไปหาสัตว์ที่มีความสูงมากที่สุด ทั้งสองข้อนี้นักเรียนเรียงลำดับเองนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ อย่าลืมตั้งใจทำงาน ตั้งใจเรียน ทบทวนบทเรียนกันบ่อยๆ เด็กๆก็จะเป็นคนเก่งค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ